ที่นี่นะคะคือไปรษณีย์ที่อยู่ที่สูงที่สุดในโลกนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองส่งโปสการ์ดนะคะกลับเมืองไทย เขาบอกว่าถ้าส่งแบบ speed post 130 รูปีก็ประมาณ 70 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้ส่งไหม ด้านในนี้นะคะก็จะมีคนเขียนโปสการ์ดนะคะ เพื่อจะส่งกลับไปที่บ้าน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกโปสการ์ดกันนะคะว่าเราจะเลือกแบบไหนส่งกลับประเทศไทย เราก็ได้แล้วสองใบ ใบหนึ่งจะส่งกลับไปที่ออฟฟิศหลงรักอินเดียนะคะ แล้วก็ใบหลงรักอินเดียประเทศไทยนะคะ แล้วก็อีกใบก็จะส่งที่บ้านของคุณแม่ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เก๋ก็กำลังเขียนโปสการ์ดนะคะ อยู่บนความสูง 14,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ ซึ่งเป็นความสูงของไปรษณีย์ที่อยู่สูงที่สุดในโลก แล้ววันนี้เราจะส่งโปสการ์ดกลับไปหาแฟนเพจหลงรักอินเดียนะคะ